สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทุกคนเห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปไหม เห็นตรงรูป เอ่อโลโก้ทีมผมไหม เห็นเห็นสีเสื้อไหม เห็นสีเสื้อไหมอ้าวแม่ เป็นสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มา เดี๋ยวผมจะไปอวด ให้ทุกคนได้ยนต์ชมกันนะครับ นี่เป็นไง เปลี่ยนแม่งหมดนะครับ คือยืมยืมชุดแมนยูมาใส่นั่นแหละ <laughs> นี่ เริ่มตั้งแต่ชุด home นะครับ ก็เป็นชุดของปีนี้นั่นแหละ แต่ผมว่าลายมันยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ คือไปหามาครับจากในเน็ตนั่นแหละ โอเค อันนี้ก็นี่เป็น ชุด away นะครับ ชุดเยือนแล้วก็นี่ชุด third นะ เปลี่ยนแม่งหมดอะเนี่ยยันผู้รักษาประตูอะ <laughs> วิธีการเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆนะ ถ้าใครที่รู้แล้วก็เออก็ไม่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 เป็นไรนะครับ ส่วนที่คนคนที่ยังไม่ไม่ทราบนะ ก็เนี่ยเห็นทุกคนเห็นคำว่า ตรงคำว่า delete ไหมเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรวะ edit kit อ่าเราถ้าคนยังไม่เคยทำเนี่ย มันจะเสียร้อยห้าสิบเพชรก่อนนะครับ เพื่อปลดล็อกในส่วนนี้ ถ้าใครมีเพชรพอไม่ได้ทำอะไรอยากเปลี่ยนเสื้อธงเสื้อทีมนะ ก็เสียร้อยห้าสิบเพชรไปนี่ก็กดไปนะครับ ครั้งแรกมันจะขึ้นมาแบบประมาณแบบนี้ อันนี้คือทำไปแล้วนะ มันก็จะ มีมีแบบเนี่ยให้ ไม่ทำนะ copy kit ยู อาร์ แอล นะ ก็คือเสื้อทีมที่เราไปเซฟมานั่นแหละ แล้วก็กด yes ก็คือลบไปเลยนะอันนี้เราไม่เราไม่ทำนะ แล้วก็กด no ไป มันก็เราไปหา ยู อาร์ แอล ของเสื้อทีมที่เราต้องการมานะครับ แล้วเราก็กดวางไป แล้วก็กดให้มันโหลด มันก็จะขึ้นมา บางอันก็ได้ บางอันก็ไม่ได้นะครับ ก็ผมไม่รู้วิธีสังเกตนะ แต่เท่าที่ดูนะ มันจะมีในในแผงของของชุดอะมันจะมีเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ถ้ากดเยี่ยมมันจะเป็นอะไรปะวะ อืม มันจะลบไปเลยอะสิ มันจะดูไม่ได้ มันจะมีไอ้เหมือนแบบ เป็นตรงแขนเสื้อกลมๆอะเออ อยู่อยู่ตรงมุม มุมมุมซ้ายบน เออ ผมลองใช้อันนั้นมันได้ทุกอัน แต่ถ้าเกิดถ้าไม่มีอ่ะ รู้สึกมันจะเป็นแบบเละไม่ได้ เออ ก็ลองลองดูแล้วกันนะ อันนี้ผม ผมทำตามที่ผมเข้าใจนะ มา ลองไป ตะลุยกันดีกว่าวันนี้ น่าจะเป็น All Star แหละ รอบไอ้นี่ใช่ไหมที่เรารอบที่เรารอบที่เราพูดไว้รอบแปดทีม เออ นี่ไง นัดแรกเราเจอกับอะไรเนี่ย Eastern European All Star นะครับ มา แผนเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่เปาโลดิบาล่ามาแล้วจ้า เดี๋ยวขอสลับก่อน <laughs> ยังไม่ได้สลับเลย เมื่อวานก็เข้ามาแค่ซ้อมลูก corner กับฟรีคิกนะครับ ก็ไม่น่าจะ เปลี่ยนแค่เทนแล้วกัน เอาเทนลงมา เอาไม่ใช่ โอ้ย มือลั่นตลอด เทนอยู่ไหน โอเค ก็ประมาณนี้ อ่ะ เช็คกันอีกรอบหนึ่งโอเค ฟรีคิกนู่นนี่นั่น เป็นอ๋อเดอะบอยเดอะบอยไม่ว่างเหรอ บอยติดโทษแบนนะครับ <laughs> ไป สีเสื้อเราสีไหนดีวะ ก็น่าจะต้องเป็นสีขาวแหละทุกคนนะ ใช้ชุดเตอร์แทนนะครับ โอเคครับทุกคน ออกไปเยือน Eastern European All Star นะครับ เน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ มาในชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ยืมมาใส่ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้ทดลองทดลอง โอเค สีนี่ดูสะอาดตาขึ้นมาทันทีนะครับ นี่ครับ line up ของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ ขึ้นมาแล้ว เหมือนเดิมครับฮาแลนด์กับโอซิเฮมครับ มีปัญหานะครับทางด้านกับนาโปลีนะครับวิกเตอร์โอซิเฮมนะครับออกมาจ้วกนาโปลีไปหนึ่งดอกนะครับทุกคน <laughs> ในชีวิตจริงนะอ่าดูจังหวะนี้ครับแม่ฟาวไปก่อนครับ เริ่มเคลียร์มา ลูกาโมลิกครับเจอฮาแลนด์ครับสอบบินไปเบาๆสกีเนี่ยครับเตะเปิดเกมสั้นๆมา ค่อยๆเซตเกมมันขึ้นมาครับทางด้านของออสตา ขวางออกไป แรงเกินไปหรือเปล่าแรงเกินไปครับ เด็กกระดอนจูเนเต็ดครับได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ วิเกอร์มองมาให้ฟานไดฟานไดจับบอลลั่นไปหนึ่งทีเกือบไปแล้วอ้าวแล้วไม่ดีครับจังหวะนี้ อีวานเปเรซิตพาบอลขึ้นมามีเวิร์ดจิวฟานไดเข้าไปกดดันอ่ะเราวืดไปดิจังหวะนี้ ข้ามมาแมที่แคทแม่ ไม่รอดครับบอลที่โรดี้โรดี้ขึ้นหน้ามาให้บูโน่ บูโน่ตัวรอดได้ไหมไม่ได้ครับอ้าวยังดักได้ครับจังหวะนี้ บูโน่มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นแล้วหยอดมาให้วิกตอร์โอซิเฮมเอาบอลลงสวยแล้วมองไปที่เสาแรกเรียบร้อย นะครับประตูคลายความกดดัน บอลจิโกเดโอ หาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ ขวางออกไปทางขวา ที่แคส แคสรอดไหมรอดครับจังหวะนี้ ยังเอาตัวรอดมาได้แคสจะหยอดแน่ อย่าปล่อยให้บอลออก เตะขึ้นหน้าไปไกลๆจังหวะนี้เปิดบอลมันขึ้นทางนี้ตลอดเลยเว้ย เป็นไรวะ จะไปไหนล่ะมูลิตอ่ะโอ้โหอ่อนแอจังวะ เฮ้ย นี่ รู้ตัวว่าอ่อนแอก็ อย่ามาเล่นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันต้องปะทะบอยไปแล้ว อืมดักดักเฮ้ยเกือบเกือบดูแทงช่องนี้มาถึงฮาแลนด์ฮาแลนด์พาบอลเข้ากรอบเขตโทษมองแล้วยิงเรียบร้อยครับประตูที่สองครับนาทีที่สิบสี่ครับจากเอลิงบล็อกลัน นะครับทุกคนมาเริ่มครึ่งหลังครับ นะ จุดทันพบรออยู่พุ่งพุ่งโค้งโค้งฟืดฮาแลนด์เรียบร้อย เดวานพาบอลขึ้นมา ขวางออกไปให้แคส แคสเข้ากลางมา ช้าครับจูดไปแล้วครับจังหวะนี้มองเห็น ถึงบอลก่อนใหญ่ไหมได้ครับมาแล้วครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ตรงกลางมีเพื่อนมีบูโน่ย้อนหลังครับ ตั้งกันใหม่ครับจังหวะนี้โรดี้มองแล้วโอ้โห แม่โดนสะกิดไปก่อนครับ มาที่แคสแคสช้าฮาแลนด์มองเสาไกลรอเลยโอ้โหปัดทิ้งครับ แม่ ดูซานบราฮวิดครับถูกเปลี่ยนตัวไปครับเอามิโตวิดลงมาแทนครับ มาเนี่ย เปลี่ยนตัวครับจังหวะนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนแผนด้วยเลย มาเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม เป็น attacking เหมือนเดิม เราใช้ดิบาร่ามาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเลย เออ ก็เนมามาเน่ ก็ กองหน้าตัวเป้า นั่งไปซะแรดฟอร์ดอ่ะเตรียมตัวขายมันทิ้งแล้ว เป็นเทนนะครับรับหน้าที่มาจุดนัดพบรออยู่นะครับพุ่งๆโค้งๆเหมือนเดิม ปืดเวิร์ดจิวฟานไดกดไม่ลงครับแม่ มาที่เนมา เนมามาแล้วมองตัวในครับพุ่งพุ่งโค้งโค้งโอซิเฮมโอ้โหปัดทิ้งครับยานโอบรัดนะครับแม่ นี่ครับ ลูกไกลๆมึงไม่รับครับมึงมารับลูกแบบนี้โถ่ไอเวน นี่ครับมงจ่อๆมึงปัดทิ้ง โอ้ย อ่ะเทนก็เทนวะมุมนี้ไม่เห็นนะไอตัวบรรทัดบังคับทิศทางมันบังเว้ย ไปตามสัญชาตญาณ ลูดิเกอร์ได้ไหมอีกทีหนึ่ง เซฟจังนะไอเวนเฉียดไปเฉียดมาครับ ไม่ถึงสักทีครับประตูที่สี่ มาที่โรนัลโดเอาโห ใบแดงได้ไหมล่ะ แม่งเอ้ย ดูเข้าบอล เราเทนมาเปิดอะไรแล้ว นี่ดิบาร่าดิ มุมนี้มันต้องโค้งๆเข้า ทดสามนาทีนะ เปิดไปพื้นที่ตรงกลางครับพุ่งๆด้วย เอ ปื๊ดนั่นแหละเรียบร้อย อันนี้ pressing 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 ลุมกินโต๊ะ นี่เคลียร์บอลออกมาเร็วนะจบครับเก้าสิบนาทีครับเนกกาดอนยูไนเต็ดครับเอาชนะอะไรนะ Eastern European All Star ไปได้ครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ Man of the Match ครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับที่วันนี้ยิงคนเดียวสองประตู นัดต่อไปเราจะเจอกับ South European All Star นั่นจะเป็น อเมริกาใต้ปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้สิ ดูอันนี้ อ๋อไม่ใช่ว่ะเป็นแบบ เป็นโซนแบบพวกโปรตุเกสสเปนอะไรพวกนี้นะโอ้โหก็แข็งเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าแข็งถือว่าแข็ง มารับของรางวัล เราไปลุยกันต่อนะครับ นะได้ใช้สีแดงแล้วเว้ย หรือจะใช้สีนี้ดีวะ <laughs> สีแดงแหละเอาไปลองดูนะครับ แต่ใช้สามสีแหละวันนี้นะครับลองดูนะครับทุกคน แต่ขออภัยนะครับไม่ได้บอกรายชื่อนักเตะนะครับขอโทษขอโทษ ไปเยือนอีกแล้วครับ วันนี้ มา South European All Star ครับเลอาโรนัลโดเบลาดี้เปรดี้เบรโดซินวาพี่ตัวรับครับโรดี้นะครับ ทางด้านในกระดอนยูไนเต็ดครับมาเหมือนเดิมครับสี่ สาม หนึ่ง สองครับ ครับสิบห้าทีแรกครับ ออสตาครับเริ่มเขี่ยครับ แล้วตัดบอลได้แบบนี้มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นวิกตอร์โอเทมถึงบอลก่อนแม่เปดี้ครับช่วยไว้ทันแล้ว pressing เร็วนี่เกือบไปแล้ว บอลจะชื่อเรอัลเลเอาช้าครับตอนนี้สองเด้งได้ไหมได้ครับมาแล้ว เห็นมาแบบนี้เล็งแบบนี้โอ้โหปัดทิ้งครับจังหวะนี้มา จุดนัดพบครับ พุ่งพุ่งโค้งโค้ง ฟืดฮาแลนด์ไม่ถึง โอ้โหจะเตะทิ้งขึ้นมาดีซะด้วย แข็งจังวะโรนลโด จะไปไหนล่ะ ปึ๊บถึงก่อน ไป จะสวน นี่แหละ แสงแสงแสงอุ้ยไม่แสง บอลไปที่เบลลารี่ ต่อมาที่เบลโดซินวา มาไม่ขยับนะครับ มาแบบนี้ครับโดนสิครับ วิเกอร์ ขึ้นหน้ามาไม่ได้โอ้โหแล้วตัดบอลได้ครับโอ้โหเอาแล้วหลุดตำแหน่งครับจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วโรนัลโดโรนัลโดยังไม่มีโอกาสได้ยิงยิงครับจังหวะนี้โอ้โหเข้ามือริซอน มาเพิร์กเปิดบอล ฟืด ถึงนั่นแหละสวยหม่งเช็ดมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาเองขึ้นมาเอง มาแล้วพุ่งพุ่งโค้งโค้งนี่แน่ <laughs> วิกตอร์อัลติเฮม ตัวดีมาที่จูด จูดแทงช่องนี้มาถึงไหมถึงครับความใหญ่ เล็งแล้วครับเสาไกลแน่นอน แม่งออกเสาแรกไอ้เปลี่ยนเลย เลือกมุมไม่ดีจังหวะนี้ โทษใครไม่ได้นะครับไปจุดนั้นพบรออยู่เปิดตามสัญชาตญาณ มับ ตรงตัว ยืนตำแหน่งดีแล้วเกินล่ะพ่อ โอ้โหลูกเดียวนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับ โรดี้พาบอลขึ้นมาเองโรดี้เจอ มาแล้ว มาแบบนี้ครับ ใส่กว้างเลยครับ เบาๆก็พอโอ้โหเซฟ โอ้โหเกินไป เกินไปจังหวะนี้ วันนี้ เดี๋ยว พักครึ่งก่อนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแผนด้วย โค้งโค้งมาแบบนี้ corner อีกรอบนึงนะและ รู้สึกว่าจะ เซฟเหลือเกินนะฮะ มึงไม่รอดหรอก โรดี้อีกท้อไม่ถึง โอ้โหจบครึ่งแรกก่อนทุกคน มา เปลี่ยนตัวกับเปลี่ยนแผนรอเลย มานี่เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นแฟรงกี้เดยองนะครับเปลี่ยนเอ่อเอาจูดออกนะแล้วก็ <coughs> เป็นเนมามาแล้ว เพิ่มความจัดจ้านนะครับเอาเนมาลงมา สิบห้าที่หลังครับในการอนยูไนเต็ดครับเริ่มเขี่ยครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาเนมาลงมาแทนจูดเบลลิงแฮมนะครับ แล้วหาแลนมาแล้ว เอาตัวรอดมาได้เพื่อนมารอเปิดแล้วเดอะบอยเอาบอลลงและยิงเรียบร้อย เลอา ตัดเข้าในยังไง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  ไปล่ะ มาแล้วครับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ฮาแลนด์มาแล้วเอี่ยวตัวรอเอี่ยวตัวรอโอ้โห น่าจะเป็นรูเบนเดียสเนี่ยจังหวะเมื่อกี้ ลามอสเหรอ ลามอสเหรอ <laughs> โอ้ยเอายังได้อยู่ยังได้ยังได้อยู่โอ้ยมันน่าจะเข้าแต่เนมาแล้วไอ้เวนเอ้ย แม่ ดูครับ จนโล่งๆชนเสา โอ้ยกูจะบ้าตายอะไรวะ แม่ส้มหล่นครับ เป็นเซโจรามอสครับแม่จังหวะแรกก็ทำได้ดีแล้วนะครับแม่ไป แย่งมาจากเออร์ลิงฮาแลนด์ครับแต่ไปเล่นชงช่างไปนิดนึงครับเซโจรามอสนะฮะ ดีโก้จูต้าครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนราฟาเอลเลอาครับจังหวะนี้ เพื่อนมาแล้วครับตัวไกลๆ มองแล้วเปิดพุ่งๆไปมีไม่ถึงอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ย แม่ เซนครับทุ่มมา ให้เวเนซุสจูเนียร์เปิดพุ่งๆไปไม่มีใคร โอ้โหเสียของครับตัวนี้ จบเก้าสิบนาทีครับในเก้าจุดเจ็ดครับเราชนะออสตาไปได้ครับสามต่อศูนย์ครับ เราจะชิงกับ เซาท์อเมริกันออสตาก็น่าจะเป็นพวกอเมริกาใต้แหละใช่ชัวร์ นะจริงๆด้วย มา เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนใช้ ห้าสามมา ใช้ตรงนี้ประมาณนี้ โอเคโรดี้มุ่ง แล้วก็ทางนี้เป็น เวเนซุสจูเนียร์แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ใช้บูโน่นะครับ เฮ้ยไม่เอาใช้ดีบาร่าดีกว่า อืมลองลองลอง สีเสื้อ โอ้โห สามสีเราจะใช้สามสีเลยอืมอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนของออสตาซะ เอาสีนี้แหละอ่ะไป ทางด้านออสตานะครับผู้รักษาประตูอลิซอนนะครับ สามเซนเตอร์นะครับโอ โรเมโรนะครับอาราโฮมาคินยอสเอ่อซันโดคาเซมิโรบาเบเล่กวาดาโด สามตัวรุกด้านบนนะครับเนมาร์อันตูโรมาติเนสเมสซี่ โอเคไป ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่นัดชิงครับ แมตช์ออสตาครับ ในการอนยูไนเต็ดครับชิงกับออสตาเมกาต้านะครับปีนี้ ไป line up ไม่ต้องดู โอเคสีเสื้อพอได้ บอลที่ซันโดรมาที่โรเมโรเข้ากลางมาที่บาเบเด้บาเบเด้ออกมาที่คาเซมิโร มีจูเบงแฮมวิ่งเข้าไปกดดัน บอลที่เนมาครับพาบอลขึ้นมาตัดเข้ามาในไม่รอดสิครับได้ไหมจังหวะนี้ บอลติดติดขัดขัดมาที่เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ฮาแลนด์มองแล้ว บอลอยู่ที่เวเนซุสจูเนียร์ครับถึงพอดีแล้วมองแล้วครับเพื่อนด้านในมาแล้วไม่ได้แม่ จังหวะนี้ช่วยกันได้ดีครับออสตา ต้องดูว่าจะบุกยังไงนะครับเนี่ยในการอนยูไนเต็ดโอ้โหวืดไปดีครับจังหวะนี้ โอ้โหดูดันเหลือเกินครับจังหวะนี้ออสตาเมกาใต้บอลอยู่ที่เมสซี่ เมสซี่หลอกเปิดได้ด้วยแล้วถึง ได้มงเรียบร้อยครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยแหมความผิดพลาดครับ จังหวะแรกครับ ของเนกการอนยูไนเต็ดครับเสียประตูเลยครับ ดูครับ เข้าพวดครับ วืดหายเลยครับหลังหัก โอ้โหแล้วดูฮากิมี่ครับ อยู่ข้างหน้าแท้ๆครับแหมหม่งไม่ได้ เอาครับตั้งสติครับ ครึ่งครึ่งแรกบอลอยู่ที่ปาโรดิบรา มาที่เจ้าคาเซโลไม่ได้อีก เป็นเพราะสีเสื้อหรือเปล่า <laughs> โอ้โหบอลขึ้นที่เมสซี่ครับจังหวะนี้ ต้องทำอะไรสักอย่างครับ เช่นการเสียบ อืมอืม อึ๊บนั่นแหละ ไปต่อ นี่แหละจังหวะสวนนะครับ ถึงความเร็วเป็นของปีศาจ นี่แน่ นี่แน่จังหวะสวนกลับต้องโดน มันต้องโดนบ้างล่ะจริงๆอ่าออสตาเปลี่ยนนะครับเมสซี่ครับ เมสซี่ออกครับเอาเกเบรียลไฮซุสนะครับลงมาแทน ต้องพยายามตั้งสติให้ดีกว่านี้ครับในการอนยูไนเต็ด ย้อนหลังนิดนึงยังได้อยู่ ที่เวอร์จิลฟันได้ มาให้ปาโรดิบาร่าดิบาร่าช้าเกินไป โรดี้เอาตัวรอดได้ไหมถึงที่ดิบาร่าครับดิบาร่าตามช่องมาไม่ดีครับคาเซมิโร่ยืนดักอยู่เลย สงสัยต้องเปลี่ยนออกครับปาโรดิบาร่า อึ๊บนั้นและ สวน ถึงก่อนนั้นและ มองที่เสาไกล แต่ยิงเสาแรกอีกแล้ว <laughs> บอลที่ซอน มาแล้วครับซอน ตัวในมาแล้วครับเปิดพุ่งพุ่งคริสเตียโนโรนัลโด สู้ ไส้แตกครับจังหวะนี้บอกเลย ถึงถึงก่อนนั่นแน่บอลลงดีซะด้วย นั่นแน่เนี่ย โยกโยกไปแล้ว ถึงก่อนนั้นมาละคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเปิดพุ่งพุ่งเนมาถึงไหมไม่ถึงเก็บเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนยังได้อยู่ยังได้อยู่ หักเข้ามาใหม่บูโน่เฟอร์นันเดส เป็นยังไงล่ะ <laughs> ต้องดูภาพช้าครับในวันนี้ เนมาเปิดมาแล้วดูบูโน่นี่ครับโอ้โหยิงแบบนี้ เสียงฮือฮาเกรียวกราว จบไปซะ จบ บอกให้จบไง ไม่จบใช่ไหมล่ะ ไม่จบใช่ไหมล่ะ จะเอาใช่ไหมยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้โหพลังหมดแล้ววิ่งไม่ออก อ่ะยิงซะยิงซะ ยิงกูซะ แห้งจะหมดก็ไม่หมด จบไปแล้วมั้ง อืมเตะทิ้งแม่ง เออ กว่าจะจบแม่ง ไงครับ Man of the Match ครับบูโน่เออไม่ใช่บูโน่ทุย เออร์ลิงเบอร์ฮอลลันด์นะครับ โอเค อ่ะเราไปดูกันว่าใครขึ้นใครตกเอ้ยเราใครขึ้นใครตกเรารู้แล้ว ทีมที่ขึ้นมานะครับ เอ่อมีเบนฟิก้าวูฟแฮมตันโรม่า นะอ้าวแมนยูยังไม่ขึ้นนะจ๊ะ อะไรวะอ่อนจังเลยล่ะพ่อ โอ้ สมควรแล้ว โอเค นัดแรกเปิดมาเจอเรอัลมาดริดนะครับในในลีกนะ โอเคเดี๋ยวไปหาสีเสื้อก่อนอันนี้คือทดสอบทดสอบใช้ของแมนยูไปก่อนไง คือลองดูว่ามันเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงนะผมหาไปเยอะมากผมบอกเลยนะผมหาไปเยอะมาก หลายทีมเลยแหละแต่ส่วนมากจะเป็นทีมแบบไม่ใช่ทีมในพรีเมียร์ลีกหรอกทีมจากฝั่งอเมริกาใต้สีเสื้อมันสวยดีนะครับจากเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยเออสวยดีผมก็เลยไปหามาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลองเปลี่ยนดูผมลองเปลี่ยนแมนยูดูก่อนไงอืม แต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละทุกคนเดี๋ยวจนหาจะหา จะหาจนกว่าจะเจอ สีที่ถูกใจเออเดี๋ยวลองปรับเป็น ไอ้ภาพแบบไฮดูสิสีเสื้อมันจะสวยขึ้นปะวะ <laughs> น่าจะเกี่ยวอยู่แหละนะโอเคทุกคน จบครับเอ่อบอลการกุศลนะคอสตานะสามนัด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ จุใจกันแน่นอนนะครับ ไปจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆมุ๊บ